โอ้โหคุณลุงครับแต่ละรูปนี่แบบว่า สมัยไหนอะครับเนี่ยคุณลุง
ก็
หลายปีเลยทีเดียวที่ต้องเห็นแต่ละรูป
หลายปีแล้วดิ ครับครับ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับรูปที่อยู่ด้านหน้านะครับนี่คือรูปที่ คุณคุณลุงอับดุลกอนีเนี่ยนี่คือรูปสมัยก่อนเลยนะที่ที่คุณลุงได้ได้เก็บสะสมเอาไว้ลูกหลานสะสมเอาไว้จนถึงทุกวันนี้วันนี้เดี๋ยวต๊อบจะนำรูปเหล่านี้ที่มีรูปคุณลุงเนี่ยมาโชว์กันให้พวกเราได้เห็นนะครับว่าสมัยก่อนในบ้านครัวตอนนี้เรายังอยู่ในช่วงของอดีตอยู่ว่าสมัยก่อนนั้นบ้านครัวและสภาพแวดล้อมในปัจจุบันในอดีตตอนนั้นเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง รูปเหล่านี้ก็คือนี่เราเห็นรูปนี้เด่นๆเลย นี่คือลุงกรณีครับ
ครับ
นี่คือรูป รูปนี้คือรูปอะไรช่วยอธิบายให้
อยู่บน
คุณผู้ชมฟังหน่อยครับ
รูป รูปนี้คือที่ที่โดมมัสยิดนะฮะเป็นแล้วถึงเวลาละหมาด
ครับ
วักตู
ให้กล้องให้ผู้ชมดูด้วย
ถึงเวลาละหมาดที่วักตูผมก็มาบัง
อ่า
มามาก็อาซานอาซาน
นี่คือโดมโดมปัจจุบันที่อยู่ตรงกลางใช่ไหมครับโดมปัจจุบันที่อยู่แล้วคือตอนนั้นนี่ปีพศอะไรพอจะคุ้นๆไหมครับ
ใช่ ก็มาหลายหลายปีแล้ว
หลายปีจำได้หรอกนะแต่ว่าอายุสักประมาณเนี่ยเนี่ยรุ่นเนี้ยรุ่นเนี้ยประมาณเท่าไหร่
ประมาณตั้งสามสิบกว่าแล้วเลย
สามสิบกว่าอายุสามสิบกว่า
ครับ ครับ
ตอนนั้นก็คือยังยังไม่มีอะไรยังไม่มีเครื่องเสียงขยะเครื่องขยายเสียงใช่ไหม
มีมีแล้วมีมีแล้ว
มีแล้วเหรอแต่ อาจารย์แบบบิลานสมัยก่อนอะไรมูอัสซิมสมัยก่อนนะครับบิลานโอ้โหตาม
ครับ ครับครับ แต่ได้ขึ้นไปนี้มันไม่มีมันไม่มีกับไมโครโฟนแล้วผมก็บังขึ้น
ไม่มีไมโครโฟนใช่ไหมครับนี่ตอนนั้น
ผมอาจารย์ขึ้นไปขึ้นขึ้นอาจารย์
โอ้โห ณตอนนี้ครับปัจจุบันนะครับโดมตรงนี้ก็ยังอยู่กับมัสยิดคู่กับชาวบ้านครัวรุ่นต่อรุ่นแล้วรุ่นเล่าต่อๆไปนะครับโอเคครับนี่ก็ อีกรูปหนึ่งเป็นรูปหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งแล้วก็รูปสมัย แล้วรูปนี้ล่ะครับ
รูปนี้คือ รูปนี้คือพี่สาวผมนะ กอไหมที่อยู่ที่บ้านเลยกอไหม
รูปนี้กำลังกรอไหมอยู่ที่บ้าน
ก็กอที่บ้านเลยฮะ
ก็คือตอนที่ช่วงคุณลุงกรณีเติบโตขึ้นมาก็ได้มีส่วนร่วมในการกรอไหมเหมือนกันนี่ก็คือเครื่องกรอไหมด้วยใช่ไหมครับ
กอไหม ครับบ้านครัวสมัยก่อนนี่ก็ทำไหมขาย กอไหมส่ง
อ๋อ กรอไหมย้อมไหมด้วยใช่ไหม
ย้อมไหมครับ
แล้วสภาพแวดล้อมในในบริเวณบ้านของคุณลุงเหรอครับเป็นยังไงบ้างแม่น้ำลำคลองอะไรอย่างเงี้ย
เพราะ สะอาดมากครับก็มีบ้างครับที่ที่ไม่ดีแล้วก็ต่อต่อไปน้ำดีแล้วสมัยก่อนก็ คนเป็นครัวเรียบร้อยไม่มีอะไรสบายมากเลย
ครับเอ๊รูปนี้คุ้นๆเอ๊คุ้นๆต้องว่าหน้าคุ้นๆรูปนี้ พอจำได้ไหมลองอธิบายให้คุณผู้ชมฟังหน่อยครับว่ารูปนี้คือเป็นงานอะไรเอ่ย
ได้ครับ อ๋อ
อ่ะให้ให้ดูก่อน
ก็ตัดผมไฟหลานนะฮะ
อ๋อแล้วแล้วซ้ายมือท่านนี้แหละครับ
เป็นภรรยาภรรยาผมอะยิ้มหายามาเรียมหายา
รูปซ้ายมือ อ๋อตอนนั้นนะก็ยังสาวสวยเหมือนเดิมไม่หน้าไม่เปลี่ยนเลยนะครับโอ้โหไม่ได้พูดอะไรบ้างกันเลยนะครับ
หายามาเรียม
<laughs> ไม่ค่อยพูดนะ <laughs> นะครับนี่ก็คือรูปตอนสมัยก่อนอีกรูปหนึ่งนี่ก็ภาพสังเกตว่าภาพเป็นเริ่มมีสีละออกจะสีแดงๆแล้วนะครับ แล้วก็มีอีกมีอีกมีอีกเดี๋ยว โอ้โหรูปนี้ เมื่อสักอายุเท่าไหร่ครับ
สามสิบกว่า
นี่ครับ โอ้โหนี่ก็เป็น หนุ่มๆมานะ
ครับ
หลายๆคนก็แบบดูดีมากเลยแล้วคนนี้ล่ะครับ
ตอนนี้ มะผมฮะมะผมตอนนี้
นี่ครับมะชื่อชื่ออะไรครับคุณคนนี้
มะ ชื่อ หยาชื่อหยา
ชื่อหยาท่านนั่นผู้ใหญ่หลายๆคนที่ที่อายุสักปลายๆแล้วนะครับน่าจะน่าจะพอรู้จัก
ผู้ใหญ่ ตอน แปดสิบแปดสิบห้า อ๋อ
ครับ อ๋อ นี่ที่บ้านเลยใช่ไหมครับสดๆเลยใช่ไหมครับ
ที่บ้านเลยที่บ้านเลย
อ่าแล้วท่านี้ก็ต่อมาก็จะเป็นรูปที่ที่เรียกได้ว่าเป็นอะไรมาที่มาของฉายา ใช่ไหมที่มาของฉายานี่เลยโอ้โห นี่นะครับ รูปนี้
ครับ
ที่มาของคำว่าจ่าใช่ไหม
ครับครับครับ
จ่ารูปคนที่หนึ่งสองสามสี่ห้า หกคนเดี๋ยวนะนี่ไงคนนี้
ครับครับ
ใช่ไหมครับรูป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 ลุงกรณีรูปนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค
ใช่
นี่นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับสมัยเดี๋ยวช่วยเล่าลุงช่วยเล่าตอนสมัยที่รับราชการ
ครับ
สมัยนั้นนิดนึง
ได้ครับ
คร่าวๆก็ได้
ก็
นี่เลย
อะไร เป็นทหารแล้วก็เป็นทหารก็เขาก็ส่งผมไปอบรมที่ ราชบุรี ค่ายพานุวงศ์
พานุวงศ์
ครับแล้วผมก็ ทำกิจการหลายอย่างแล้วบังเอิญวันนั้นผมไป ไปเล่นน้ำ
อืม
ใช่ไหมแล้วมีเด็กตกน้ำ ตกน้ำแล้วผมก็ไปช่วยมาได้
เหรอครับ
แต่แต่เสียเสียชีวิตก่อน
เสียชีวิตซะก่อน
ผมไปเอามาได้ครับ
อ๋อนี่คือคร่าวๆตอนนั้นรับราชการทหารได้กี่ปีอะครับ
ตอนนั้นก็หลาย ครับ
ประมาณสิบปียี่สิบปีขึ้นไปหรือเท่าไหร่
ยี่สิบ ครับถ้าเรายี่สิบปีขึ้นไปอ่ะ
ยี่สิบปีขึ้นไป
ครับ
อ๋อนี่ก็คือคร่าวๆนะครับแล้วก็
ครับครับ
ว่าแต่พูดถึงอดีตนะครับตอนนั้นเอออีกรูปนึงไหนละ ล่าสุด
ครับ
นะครับก็เป็นอดีตเหมือนกันเป็นอดีตที่ผ่านมาแล้วแต่ว่าเป็นอดีตที่ไม่น่าจะนานใช่ไหมครับรูปนี้นะครับก็คืออ่ะให้อธิบายเองดีกว่า
ครับ ที่ ครับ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 
ให้กระโดดอธิบายเอง
รูปนี้ก็คือผมได้อะไร
ได้วันพ่อดีเด่นไงเนี่ยวันที่ห้า
ได้ได้ได้วันพ่อดีเด่น
เดือน สิบสองปี
อ่า
ศูนย์สี่ ก็ปีพศอะไรนะ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ครับ
นะครับคุณลุงอับดุลกอนีปราศอาพาธได้ถูกคัดเลือกใช่ไหมจากลูกบ้านแล้วกันนะเป็นเป็นพ่อดีเด่นประจำ
ได้ พ่อด้วย ครับ ครับครับ มัสยิดยามิโกนิคอนกยะ
มัสยิดยามีอุลคอยรียะห์บ้านครัว
ครับ
แล้วตอนนี้ก็รูปนี้ก็คือไปรับรางวัลที่ศูนย์บริหาร islam เฉลิมพระเกียรติที่คลองเก้า
ของของเก้า
นะครับที่จัดงานมอลิดกลางทุกๆปีนะครับในช่วงหลังที่ผ่านมา
ครับครับ ครับ
นี่ก็คือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด วันที่ ห้า วันพ่อนะครับคุณลุงก็ได้ถูกคัดเลือกนะครับก็น่าจะภูมิใจนะครับเป็น
การทำเนี่ย
เป็นสิ่งที่
ครับ
หลายๆคนในในบ้านครัวก็ชื่นชมญาติพี่น้องก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลย
ครับ ครับครับ
นะครับเอาละครับในช่วงอดีตของคุณลุงวันนี้มีอะไรจะจะพูดถึงอดีตอีกไหมครับ ก่อนที่จะจะหมดเบรกในช่วงนี้ไป
อดีต อดีตเนอะมาผมจะช่วยทำที่มัสยิดประจำมา
อ๋อส่วนใหญ่ก็คือสรุปว่าช่วงอดีตของคุณลุงเนี่ยก็วิถีชีวิตก็เป็นกันเองอย่างนี้ใช่ไหมครับเป็นกันเอง
กันเองหมายความว่ามัสยิดมีงาน
ทำ
ประจำมัสยิดต่างๆเนี่ยผมก็ช่วย ติดอาติดไฟมั่งติดไฟราวทำ
อ๋อ
แล้วก็ติดทำน้ำประปา ครับติดแล้วติดไฟตามร้าน
ครับ
ร้านค้าทั่วๆไปอะไรเงี้ยผมเป็นคนติดให้
อ่า ครับแล้วขนมของป้าเลียมด้วยใช่ไหมครับส่วนใหญ่จะทำขนมอะไรอะครับ ปัจจุบันนี้ทำอยู่ไหมครับต้องทำอยู่โอเคเอาเป็นว่าผู้ชมคนไหนสนใจก็อย่าลืมมาแวะเยี่ยมชมแล้วก็มาชิมได้ใช่ไหม นะครับยังชิมอยู่ยังชิมได้นะซื้อด้วยชิมด้วยเอาละครับในช่วงอดีตในตอนนี้ของบ้านครัวนะครับก็หมดไปแล้วเดี๋ยวเอาไว้พบกันช่วงหน้าในช่วงของปัจจุบันครับ
ได้ครับ